เป็นเพื่อนพี่ขอเฟซบุ๊กได้ปะ
ไม่ได้เล่น
ได้เล่นเฟซปะ อ๋อครับผม เออน้องน้องเรียนอยู่คณะใด เรียนอยู่คณะใด อ๋อเพราะยังดอกกันพี่ว่าพี่ต้องการจะเป็นเพื่อนพี่ขอเฟซบุ๊กได้ปะ ขอเฟซบุ๊กนะเพราะว่าพี่เห็น นั่นนะนะ ขอเป็นเพื่อนนะพี่นั่นนะเฟซโตที่บ้านเด้อ
ตอนตอนนี้ปิดเฟซละค่ะไม่ค่อยมี
ว่า
ค่ะ
อ๋อ ครับครับครับโอ้ยังว่ายัง น้อง น้องครับ เรียนอยู่คณะใดนี่ นิติศาสตร์บ่ โอ้ยังดอกกันพี่ว่าพี่ต้องการให้เป็นให้เป็นเพื่อนนะพี่ขอเฟซบุ๊กได้บ่ พี่ว่าจังได เฟซบุ๊กโตไหม ผมมีเฟซบ่